อะไรก็ไม่รู้ มีแขกรับเชิญสองคนให้คุณเดา อายุประมาณเท่าไหร่อายุ
อายุ15ก็มาเป็นสาวรำวง
อายุประมาณ 20 ถึง 30
เกินแหละ
เป็นรุ่นพี่ด้วย พี่หนูขอโทษเมื่อกี้
มึงไม่ทันแล้ว
เคยเอารูปเอไปไหมคะ
ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
ออกไป ไม่เอาอันนี้ตัดออก อันนี้ตัดออก
เปิดห้องครั้งนี้กับเรื่องราวที่มัน uncensored กว่าเดิม100 เท่า เพราะมัน Exclusive สุดๆ ที่ดูได้ทาง Pops เท่านั้น และกลับมาเปิดห้องครั้งนี้ แม่เอมเล่นจริง รางจริง และอู้จริงๆ เอาเป็นว่างานนี้มีเสียวแน่นอน